ผมอยากจะให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ก่อนที่จะลงจากอำนาจ จงใช้อำนาจ สร้างพ้นหานชินโบแดงสักที่ หวยรัฐบาล จะต้อง80ไม่ใช่ร้อยปนี ลมเหลือกกี่ปัวจัดเจ้า นะครับที่อยู่แถวๆขวัว นะครับเพราะฉะนั้นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา หมดความชอบธรรมแล้ว เพราะไม่สามารถ ที่จะควบคุม หวยรัฐบาล ให้เป็นไปในราคาที่ถูกต้องตามกฎหมายได้ เวทีไทยไม่ทนตั้งต้นงามความปรองดอง รวมพี่น้องของไทยใจกล้ามาประสาน ทั้งพันธมิตรกปปส.เหลืองแดงแต่งเติมกัน หลอมวิญญาณรักนักต่อสู้ผู้ทรนง เคยหลงผิดคิดต่างอย่างรุนแรง เคยชังแช่งแย่งขั้วคุยลุยผุยผง บ้างเจ็บตายหลายหลาก ยากลืมลง ต่างตั้งธงหลงประเด็นเข็นฆ่ามาตั้งนาน เมื่อตีแตกแยกเห็นแยกยนเห็นกลเม็ด ต้องย้อนเกล็ดกลุยเกรียนเตียนถึงฐาน ยุติตัดตอนต่อท่ออำนาจขาดสะบั้น ต้องห้าวหาญแหกคอกออกไปไม่จำนน เวทีไทยไม่ทนรวมพลคนเก่งกล้า ไล่ประยุทธ์จันทร์โอชาท้าตะโกน ล้มระบอบคสช.3 ปทรราชกวาดทุกคน มันคือโจรกบฏกดหัวพวกเรา กราบสวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่เคารพรักยิ่งทั่วไทยทั่วโลกครับ พี่น้องชาวอีสานบ้านเฮา นะครับสู่ผู้สู่คนสุขสบายดี ย่ำแรงเด้อพี่น้องย่ำค่ำแล้วนะครับพี่น้องชาวใต้ที่เคารพรักทุกท่านครับผม วิชาการพี่น้องก็ฟังกันไปแล้วครับสองรอบวิชาการล้วนๆล้วนแต่มีผู้มีความรู้ทั้งสิ้นผมเสริมเติมนิดหนึ่งครับพี่น้องน่าสนใจ ที่ท่านไพศาลพืชมงคลบอกว่าน่าจะ เปิด ฟรีเลย วัคซีนนี่ เปิดให้นำเข้าอย่างเสรีเพื่อพี่น้องประชาชนจะได้ฉีดอย่างทั่วถึง นะครับมันไม่ต้องกักติดขยักนั่นติดขยักนี่ติดกินหัวคิวอยู่ เป็นสิ่งที่ถูกต้องและก็การกระจายอำนาจไปยังท้องถิ่นให้มีอำนาจในการบริหารจัดการโควิด มันก็มีนายกอบตนายกเทศมนตรีนายกอบจอยู่แล้วแต่พลเอกประยุทธ์มายึดผูกอำนาจมันก็เลยแก้ไขอย่างช้า ไม่ทันใจนะครับบ้านเราว่ามันแจ้นั้น ทีนี้นี่ เมื่อคิดถึงพลเอกประยุทธ์ว่าตอนรวบอำนาจตอนนี้ผมคิดถึงสุเทพ ตอนนั้นเรื่องโรงพักแหละครับพี่น้องมันต้องยึดโยง โรงพักนี่มันมีกระจาย สัญญากระจายรายภาคให้ก่อสร้างเอง ให้แต่ละภาคจ้างผู้รับเหมาจัดการก่อสร้างโรงพัก มันจะได้รวดเร็วทันใจแต่สุเทพเทือกสุบรรณรวบ เอามาเป็นสัญญาเดียวให้ผู้ก่อสร้าง รับเหมารายเดียวมันก็เลยมีปัญหาสุเทพก็เลยถูก157นะครับใช้อำนาจโดยมิชอบ เนี่ยครับ เอาวันนี้แรงใต้ลาวกับพี่น้องว่าวใต้น้ำพี่น้องชาวอีสานบ้านเรานะครับแรงใต้กันลาว วันนี้นะครับก่อนขึ้นมานี่ครับผมก็ได้รับโทรศัพท์จากเหนือจากมาอีสานบ้าง ว่ายังไงพรุ่งนี้หวยจะออก มันเกี่ยวอะไรกับหวย ก็รายการไทยไม่ทนนี่ เรามันเหลืออดเหลือทนแล้วกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา หวยรัฐ นี่พี่น้องร้องเรียนมาลอตเตอรี่ผมเดินตรวจตาแล้วทุกแผง100 บาทหมดบางแห่ง120ทำไมต้องเป็นอย่างนี้ ฮะ หวยนะครับพี่น้องจากปากใต้ อยากดีมีจนตอนนี้นะครับพี่น้อง ร้านค้านุ่มอะไรต่างๆธุรกิจกิจการต่างๆแม้จะ อับเฉา ค้าขายไม่ดีท่องเที่ยวไม่ดี ไม่ว่ารถเรือเครื่องรับจ้างรถแท็กซี่รถตู้ จับเม็ด แต่สิ่งที่ดีตอนนี้สิ่งที่ขายดีที่สุดนะครับคือหวย ในยามที่เศรษฐกิจไม่ดีอย่างนี้นี่ พี่น้องประชาชนก็หวังอยากรวยทางลัดก็เลยไปซื้อหวย นะครับบ้านเราว่าเจอเบอร์ตั้งหวยใต้ดินตั้งหวยรัฐ แต่หวยนะครับหวยลอตเตอรี่เนี่ย สินค้าที่รัฐบาลผลิตขึ้นมานี่กับพี่น้องลอตเตอรี่ใบตา3 นิ้วนี่ ควบสินค้ารัฐบาลผลิตขึ้นมากองสลากกินแบ่งควบคุมโดย กระทรวงการคลังกับเป็นผู้ถือหุ้น แต่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาบริหารมา7 ปี ประยุทธ์บริหารมา7 ปีกับพี่น้อง7 ปี แต่เบอร์หวยนี่ มันแพงทั่วแผ่นดินแพงทุกแพง มันไม่ความมาพันปลื้อแหละครับนี่รัฐบาลนี่ เราจะเอาเอ็ดนี้แหละครับที่เราจะต้องเอาประยุทธ์จันทร์โอชาออกจากอำนาจ แม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆยังไม่สามารถให้ความเป็นธรรมกับพี่น้องประชาชนได้ ได้ข่าวว่าวันก่อนรัฐมนตรี ที่มีปัญหาเกี่ยวกับยาเสพติด เข้าไปมีส่วนได้ส่วนเสียกับกองสลากด้วย จัดเสื้อที่ก็หวานี่แหละครับ ต้นทุนสลากกินแบ่งรัฐบาลต้นทุนนี่พี่น้อง สลากกินแบ่งนี่ตั้มซอสามนิ้วนี่ต้นทุนก็70กว่าบาท ต้นทุนสลากกินแบ่ง70กว่าบาทแต่ เพิ่นมาขาย100 บาท นะครับต้นทุน70กว่าบาทมาขาย100 บาท นี่เป็นการคูดเลือดเอาเปรียบพี่น้องประชาชนอย่างเลือดเย็นอย่างหน้าด่าน เพราะฉะนั้นอย่าว่าแต่โควิดเลยอย่าว่าแต่ยาเสพติดเลยอาชญากรรมต่างๆประยุทธ์ยังแก้ไม่ได้ นั่นคือปัญหาที่สลับซับซ้อน ปัญหาห้วยใต้ดินเนี่ยครับปัญหาห้วยรัฐห้วยใต้ดิน ห้วยใต้ดินไม่ว่ากับมันซับซ้อน แต่ห้วยรัฐบาลเองที่รัฐบาลควบคุมราคาเนี่ย มันไม่สามารถให้ความเป็นธรรมกับประชาชนได้ไม่ความว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่มีคุณค่าที่จะเป็นนายกอีกต่อไป นะครับ นี่ก็ขอให้พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะครับพี่น้องทั่วประเทศ ได้สังเกตตรงนี้แหละครับ เพราะพี่น้องทั่วประเทศยามเศรษฐกิจไม่ดีอย่างนี้หวังจะเป็นเศรษฐีทางลัด ทำยังไงได้ล่ะครับก็หวังไปซื้อหวยเผื่อที่ว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง นะครับแต่พลเอกประยุทธ์ มาทำลายความฝันอันสูงสุดของประชาชน ผมอยากจะให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ก่อนที่จะลงจากอำนาจ จงใช้อำนาจ สร้างผลงานชินโบแดงสักที่ หวยรัฐบาล จะต้อง80ไม่ใช่ร้อยปานนี้ ลมเหลิกยี่ปัวจัดเจ้า นะครับที่อยู่แถวๆของวัว นะครับเพราะฉะนั้นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา หมดความชอบธรรมแล้ว เพราะไม่สามารถ ที่จะควบคุม หวยรัฐบาล ให้เป็นไปในราคาที่ถูกต้องตามกฎหมายได้ นะครับเวทีไทยไม่ทน และพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ หมดความไว้วางใจไม่อดทนกับพลเอกประยุทธ์อีกต่อไป
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube matichon TV โดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ